บทบาทการแสดงจากคุณสอนสำโรงสิงห์ครับรับบทบาทเป็น นางยักษ์หน้าดาผีเสื้อสมุทร
พี่เสื้อ สมุทร สาย สวัสด เออเออเออ พี่เสื้อสมุทรสายสวัสดมนุษย์ชนาดอยู่อย่างนาวา เป็นทหาร ทศกัณฐ์ เจ้ากุมพันธ์ แห่งโรงกา ไม่คอยตรวจตรา อาณาเขต เออเออเออ ของนิเวศยักษา อ๋อ เออ แหม ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่ารูปร่างอย่างเงี้ยไม่ใช่นางเอกแล้วค่ะพูดง่ายๆเลยนางยักษ์แต่เป็นยักษ์สวยนะคะที่วันนี้นะคะดีใจที่ได้ย้อนรอยถอยหลังมาเล่นอีกปีหนึ่งนึกว่าจะส่งท้ายปีเก่าไปซะแล้วคุณแม่คะแต่ความตลดตอแหลยังคงที่ค่ะโอ้ยฉันเองนะคะมีชื่อเขาว่ามีเสื้อสมุทรนั่นเองผีเสื้อสมุทรเนี่ยเป็นทหารของพระเจ้ารุงทศกัณฐ์ผู้ครอบครองลงกาแห่งนี้แต่ผีเสื้อสมุทรเองเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นทหารหญิงนะเชียวเจ้าค่ะเป็นมือขวาเลยนะเจ้าค่ะแห่งท้องทะเลแห่งนี้ผีเสื้อสมุทรเองเนี่ยคอยปกปักรักษาคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้าวันนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วสามโมงตรงเวลาที่จะออกตรวจตาอาณาเขตเพื่อมีเพศภัยเข้ามานครลงกาแล้วก็เราจะได้รับความผิดเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวออกตรวจตาอาณาเขตจะดีกว่านะเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะแจ้ง แต่งตัว เออเออเออ หนึ่งจัดแจงแต่งตัววีหัว แล้วผัดหน้า รุกออกจากที่พระหัตถ์ เพราะเป็นทหารของราชา ตามมองตรงเข้าไป แม่สามวัยก็ไม่อยู่ช้าว่าแล้วหาช้าไม่สามวัยก็ใครนะ
นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรรับคำสั่งจากทศกัณฐ์ให้ออกตรวจตราอาณาเขตในเขตหน้าน้ำมหาสมุทร นี่คือด่านที่จะเข้าสู่กรุงโลกาท่านผู้ชมครับ เป็นผู้อ่านการแสดงครับ คุณสอนสมุทรสิทธิ์เพชรบันแพง และแล้วผีเสื้อสมุทรก็ได้มาเจอกับหนุมานผู้เหาะทะยานผ่านฟ้ามาถึงหน้าน้ำมหาสมุทรไทย
งานประสบ พ่อผู้ใด เออเอ่ยสงสัยนัก
เสียงแหบเสียงแห้ง
นางยักษ์ให้ตรึงเอ่ย พึงสังเกต
แม่หนูเปลี่ยนชุดที่ห้าแล้วนะ
เชิญดูคู่หนึ่งเอ่ยซึ่งเป็นใคร ตามวัย งงงวยเออ สวยแก่ใจเยอะ ยักษ์ยักษ์ ตายแล้ว เสียงไม่ค่อยมีเป็นเป็นหวัด
คนเป็นๆบอกตายแล้ว
อ๋อเขาอุทาน
ไอ้มวยเพื่อน
อะไร
เดี๋ยวก่อน
มึงเข้าไปเจรจากับนางสิวะ
อาบัง
ใคร
เดี๋ยววันนี้ของไปส่งพรุ่งนี้นะ
เออ
เดี๋ยววันนี้เอาแต่ดอกไปก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
ขยันส่ง
ก็เขาจ้างมาตีก็ต้องตีสิเล่นให้สมบทบาทหน่อย
สวยมากเลย
ว้ายว้ายว้าย ชมสิเจ้าของอ้ายอ้าย
น่ารักมากเลย
ชม
สวยมาก ไอ้มากลับบ้านเถอะ
อย่าชมสิคะ
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยตอแหล
อะไร
ชอบกินแกงส้มดอกแคร
โอ้ยเข้าใจพอดีไอ้เข้าใจ
เออ จับได้ปะเนี่ย จับได้ โจ๊กจับเพียงนิดและเพียงนิดทำบัตรโจ๊กจับเพียงนิดเพียงนิดทำบัตรนะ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  ตอแหลให้จะบัตร แต่ก็สวย
มึงด่าเนี่ย
น่ารักมากเลย
บ้าแล้วว่า หาดินี่ไงใครอ่ะ
ผมไง แน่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  ทำตาหวานฉ่ำ จ้องมองล่วงล้ำมองแต่หำกูแหละ
เน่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  ทำตากลุ่มกริ่ม จ้องมองแล้วยิ้ม มองตาหำกูแหละ จิ๋มจิ๋ม
ผู้หญิงผู้หญิงเฮียอะไรมีหำ
ลืมลืมตัวลืมตัว
อ๋อเหรอ
จิ๋มจิ๋ม
คุณเป็นใครมาจากไหน
อืมถามถามฉันเหรอ
คุณเนี้ยชื่ออะไรเนี้ย
ถามใคร
ถามคุณนะครับ จัดจริตจักก้านเยอะจังชื่อ
ตายแล้วเหรอ
ชื่ออะไรยังยัง
อ่ะ
ชื่ออะไรครับคุณเนี้ย
ชื่อเล่นเหรอ
ครับ
ชื่อจริงชื่อเล่นเหรอ
ชื่อจริงไง
ชื่อจริงเอาที่พ่อตั้งหรือแม่ตั้งล่ะ
เอาแม่ตั้ง
เอาที่เกิดโรงพยาบาลหรือเกิดที่บ้านล่ะ
เอาที่บ้าน
เอาที่ในสำมะโนครัวหรือทะเบียนบ้าน
ไอเอาตอนไหนก็เอาสักชื่อหนึ่งเถอะ เอาสักชื่อหนึ่ง
ชื่อเล่นเหรอ ถามชื่อเลยชื่อชื่อ
ชื่อจริงๆชื่ออะไรชื่อจริง
ชื่อ
เออ
อม
ฮะ
อม
ชื่ออะไรนะ
ชะอม
ว้าผู้หญิงชื่ออมคล้องกับผมเปรียบเลย
ชื่ออะไร
ควย
คุย
ไอ้มวย
คุย
อม
คุย
ไม่เอาสักทีนะ
อะไรเล่าก็มึงชวนกูเนี่ย
แล้วให้ ให้กูอมพวกมึงเข้าเลยเฮียเลย
บ้าหมายความว่าชื่ออมไงคุย
เออนั่นนะก็เออ
บ้าเธออมของฉันนะเธออมไม่ไหวหรอก
ทำไมอ่ะ
อมฉันใหญ่ ตัวใหญ่
เชื่อเออเชื่อผมไม่ได้มาคนเดียวนะ
เออ มากับใครอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้ลิ้นละรัวเลยดอก
อะไร อะไรจ้ะ
ดอกดอกไม้ดอกเนี่ยสวยมากเลยดอกนี้
อ๋อสวยชุดใหม่เลยชุดใหม่
เออชุดใหม่ด้วยครับ
โอ้เล่นมึงไม่เคยซ้ำอ่ะเดี๋ยวปีหน้าเขาหาสองคืนตัดสิบชุด
สวยมากเลยครับ ครับ ว้ายแน่นอน
จริง
มีงานสองคืนตัดสิบชุดใส่ส้นตีน
ๆอ่ะก็กูใส่ตั้งแต่มาเลย
เอ
เออ
อครับเฮ้ยผมผมผมมาเหรอ
ชื่อชื่ออะไร ชื่ออะไร
หานุมวย
อ้ายชื่อคอกันเลย
ชื่ออะไร
หานุจิ๋ม
เฮ้ยมันอาหารนุจิ๋มนี่มันยังเฮ้ยมันเอาไปคล้องกัน
ชื่อของ ชื่อ
ผมผมชื่อคล้องกับคุณแต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับพี่ชายผมมีคนหนึ่ง
มากับพี่ชายด้วยเหรอ
อุ้ยหล่อมาก
โอ้เธอยังเหมือนลูกครึ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยลูกครึ่งอะไรอ่ะ
เออ ไอ้นี่ไหม ไทยฝรั่งป่ะ แล้วเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
พ่อเป็นแขก
พ่อเป็นแขกแม่ล่ะ
แม่เป็นกะหรี่
โอ้ย ลูกครึ่งแขกไทยเหรอ ฉันเองน่ะเหรอ
ครับ
นอสอ พี่เสื้อ
ผีเสื้อ
จ้า
บ้าไปสวยอ่ะ
สวยจริงอ่ะไอ้เฮ้ยปากหมา
บ้า ปากหวานสิ
เออหวานนั่นแหละตะลึงในความรอ
ผมขอถามคุณหน่อยได้ไหม
ถามอะไรล่ะ
คุณมีเมียยังครับ
โอ้กี่คนดีล่ะ ว้ายจะบ้าเหรอฉันมีผัวสิ
เออผัวนะ
ผัวไม่เคยตกถึงท้องเลย
จริงเหรอ
จริง
พี่ชายผมหล่อมาก
จริงๆเหรอ
จริงสิ
เออ
ผู้หญิงเนื้อนมไข่
ทำไมอ่ะ
นี่เนื้อนี่นมนี่ไข่นี่ไข่
เออ บ้าเป็นโอกาสเด็กๆนี่เขาขอเบอร์ไปหลายหลายคนเลยหลังเมื่อกี้
ไอ้มึงลุกไปไหนมานั่งนั่งให้เหมือนเดิมนี่
กลับแล้ว
มานั่งให้เหมือนเดิมเออ ใคร จะกลับไปไหนอีดา
อุ้ยนี่ไปว่าลูกสาวฉันนั่นเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน จ่ายค่าดาวก็บาท จ่ายค่าไฟก็บาท ดีเลยค่ะมืดๆอย่างเงี้ยดี ผีเสื้อชอบ นี่บาง
เอ้ยเครื่องปั่นน้ำมันหมด
บาง
ใครบัง มาแล้ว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 เอาต่อ
มาแล้ว นี่ไหน
ดับได้ไงดับได้ไงวะ
มาเข้าเรื่องเลยเร็ว มากับใคร
มากับพี่มาร
ประทานโทษเถอะนะแม่นาง
อุ้ย
มันมืดๆอย่างนี้ด้วยเข้าทางหนุมานเลย
จริงๆเลยมันมืดนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
อุ้ยงานนุมานเหรอ
ชื่อหนุมานจ้ะ
ไม่ใช่สัตว์ในท้องทะเลเหรอ
โอ้ยนี่แม่นาง
หนุมานนี่ใช่ม้าน้ำไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ประทานโทษเถอะแม่นางชื่ออะไรจ้ะ
ลิงอันนี้ลิง
อ๋อ ผีเสื้อเองค่ะผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อ
เจ้าค่ะ
คล้องกันเลยเราหนุมาน
โอ้ยคอกันเลยสงสัยเราจะเป็นเนื้องอกกันแน่ๆเลยค่ะ
เนื้อคู่
เนื้อคู่
นี่ผีเสื้อ
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่เคลีย
ยิงแม่งก็ที่หาย
เร็วนี่นี่ผีเสื้อชื่อเต็มอะไรนะผีเสื้อ
ไฟไม่มีด้วย
ผีเสื้อสมุทรเจ้าค่ะ
โอ้ผีเสื้อสมุทร
หนุมานแต่เธอไม่ใช่สัตว์ในท้องทะเลแห่งนี้เหตุไฉนข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงตรงนี้ได้รู้ไหมว่าสถานที่นี้มันเป็นสถานที่เขตห่วงห้าม
ว่าไงจ๊ะ ประทานโทษเถอะนะแม่นางแม่ผีเสื้อสมุทร
จ๋า
หนุมานเดินทางมาเนี่ย หมายมุ่งเข้าสู่เกาะแก้วพระนครลงกา
อุ้ยตายแล้วพระคุณพระหนุมานถ้าเป็นใครไม่รู้หรอกหรือว่ากรุงลงกาเนี่ยคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าโดยเฉพาะชั้นผีเสื้อสมุทรเป็นคนตรวจตาอาณาเขตพูดง่ายๆเลยว่าเป็นทหารปกปักรักษาหน้าน้ำแห่งนี้เอาไว้
แม่นางเป็นทหารเกาะแก้วพระนครลงกา
ใช่ทหารหญิงนะทหารหญิง
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เอายังไงล่ะ
ด้วยหนุมานเนี่ยได้รับอาสาจากองค์สมเด็จพระรามให้หมายมุ่งเข้าสู่เกาะแก้วลงกา
อุ้ย
จะขอผ่านทางแม่นางหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
จะไปทำอะไรหรือเจ้าคะ
ไอ้เรื่องทำอะไรนะมันไม่ใช่กิจของนาง
โอ้โห
ด้วยหนุมานตนเนี้ย
อยากจะแค่ขอผ่านทาง
รู้ไม่ได้
รู้ไม่ได้
รู้ไม่ได้ก็ไม่อยากจะรู้แต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้แต่ถ้าเธอจะไปทำกิจการในพระนครกรุงลงกาแล้วก็บอกตรงๆเลยนะ
ว่า
ฉันเองเป็นทหารได้รับคำสั่งไม่ให้คนนอกนะเข้าไปแต่ถ้าเธอจะเข้าไปเพราะหนุมานรูปหล่อๆจ๋าไหวไหมเนี่ยปีเนี้ยปีเนี้ยปีเนี้ยไหวไหม
ทำไงจ๊ะ ไหว
เออเคยเจ็บไข้ได้ป่วยมั้งไหม
ไม่เจ็บ
เออดีมากเลย
มานะไหวมึงจะแย่แล้วนะ
รักษา กูเนี่ยจะแย่ว่าตายแล้วพระหนุมานเอ้ยนี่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 มานั่งคุยกับผีเสื้อสักหน่อยถ้าเกิดว่าพ่อหนุมานจะเข้าไปนู้นนี่นะโอ้ยพ่อหนุมานเจ้าขาถ้าหนุมานจะเข้าเนี่ยมีข้อแม้นิดเดียวเองนะหนุมานเจ้าขา
ผีเสื้อ
มีข้อแม้
ดู ดูสิ
ตอนแม่งอีที่หาย
นี่ผีเสื้อ
ขยัน
หนุมานเนี่ยไม่มีเวลากับแม่นางดอก
อืม
การเดินทางครั้งนี้มันอีกยาวไกลนะ เกาะแก้วพระนครลงกาน่ะอยู่แห่งหนตำบลไหน
นิดเดียว อ่ะ ถ้าเธอจะรีบนะฉันก็บอกให้ก็ได้ถ้าเธอจะเข้าไปแล้วก็มีข้อแม้ข้อเดียวถ้าเธอทำได้ฉันยินดีจะพาเธอเข้าไป
ใช่ ว่ามา
เธอเป็นผัวฉัน โอเคไหม และจะพาเข้าไปถวายตัวว่าเป็นผัวของผีเสื้อผีเสื้อนะเนี่ยตั้งแต่โตเป็นสาวไม่เคยโดนเลยอ่ะโอ้โห
เอาเลย ด้วยกิจของหนุมาน ไม่ปรารถนาที่จะได้นางยักษ์มาเป็นคู่ชีวิตดอก
อุ้ยตายแล้วทำไมยักษ์ไม่มีไอ้นั่นไง
มีรู้ว่ามี
ใหญ่ด้วยนะ
แต่เดี๋ยวจะทิ้งให้มวยอยู่ก็แล้วกันเอาไหม
ไม่ได้เธอรออย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ละกันเธอเป็นผัวฉันชั่วคราวก็ได้ถ้าดีแล้วฉันจะพาเข้าไปแต่ถ้าไม่ดีจะลองใหม่เอาไหม
ไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือจะไม่ชั่วคราวอะไรหนุมานอยู่กับแม่นางไม่ได้ดอก
ไม่ได้จริงอ่ะ
จริง
เนี่ยนี่เนี่ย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 
โอ้โหจิบหายดำยันหืน
ดูทำ
กูดำเหรอแล้วมัน นอนกูทำไม
ก็ กูโดนกูก็ยอมมาดิ
ไม่ยอมจริงๆเหรอ
ไม่ยอม
แหมไม่สวยหรือไง
ไม่สวย
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ ลงทุนทำไมโอ้หัวใจสู้เขา จะไรจะหน่อยจะหน่อยเธออยากหน่อยถ้ามีเธออย่ามัวแข่งขันจะรัก
โอ้โหชิบหายเล่นใครออกเลยนาง ตรงนี้
นี่
ไอ้มวย
ผีเสื้อ
ไข่เป็ด
มันไม่ออก
ไม่ว่าจะยั่วยุยังไงหนุมานตัวนี้ไม่มีเวลาจะเล่นกับแม่นางดอก
แต่ฉันอยากเล่น
ฉันไม่ได้
แม่ขา อุ้ยหน้านี้หน้าหนาวด้วย อยู่ในทะเลเนี่ย แก้ผ้าไม่ได้
โอ้โห
เพราะมันเย็น แต่ตอนนี้ อยากจะแก้เพราะมันเหงา
อื้อหือ
หน้านี้หน้าหนาว
ผีเสื้อ
ทำไมอ่ะ
หนุมานน่ะเป็นลิงผีเสื้อน่ะเป็นยักษ์
ทำไม
ลองนึกดูเอาเหอะผสมพันธุ์กันลูกนี่ออกมาดูไม่จืดเลยแล้วแม่นาง
ลูกออกมาจะเป็นไงก็ช่างขอให้เป็นคนดีก็แล้วกัน
ใช่
อย่างอมรมโชยมา
แม่
พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ตอนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันที่เคยชวน
อ้าว
ห่างกันสุดคำทวนหนาวลม รักใจกัน ทำกุรามพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาทำนั้น
ให้อยากพูดมากกูไม่อยากจะฟัง
ตบที่แก ให้โมโหซะแล้ว
เอ ย
ให้โมโหซะแล้ว ไม่ยอมใช่ไหม
นน มอนเตอร์ไม่ดังแล้ว ซื่อ
หายตกแน่
โล
อยากพูดมากูไม่อยากจะฟังมันดันทุลังอหังกา
ซึบ
ว่าวันนี้แหละชีวิต มึงจับก็ปิดลงงอแล้วนะว่าพาไม่ชาทีมึงก็บีเขาพุทธนา
เอ้านี่จะฆ่ากันเลยเหรอได้
ด่านแรกจะเข้าเกาะกรุงลงกา นี่หรือผีเสื้อสมุทร แม่วันนี้เจออะไรหลายแบบเหลือเกินเอ้าเฮ้ย รั่ว ไม่ยอมเหรอไป ไอ้มารเพื่อนยากเรียบร้อยไปหนึ่งตนเราใกล้ถึงเกาะแก้วกรุงลงกาหรือยัง
พอจะคาดเดาได้ว่า อีกไม่เกินข้ามคืนนี้ เราสองตนนะเว้ยเฮ้ย พบกับยักษ์ ให้นามว่าทศกัณฐ์เสียเป็นแน่ไปไอ้มวยเพื่อนรัก
ไป รีบไปแม่ยังไปไหนแล้วเดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดก่อน